สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับน้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน น้องเพนเน่เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นแล้วก็กินนมเนาะ กินนมเสร็จแล้วก็มานอนรีแลกซ์ นอนพักผ่อนนะคะ ก็ได้มีเวลาว่างนะคะ มาทักทายท่านผู้ชมค่ะ ครีเอเตอร์น้อยสาวสวยนะลูก นี่นะ วันนี้หนูมาในชุดอะไรเนี่ย มาในชุดสีชมพูนะคะทุกคน ชุดเพิ่น มื้อนี้ครึ้มเนาะค่ะ มื้อนี้ครึ้ม อากาศหนาวๆ จักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ หนาวไหมลูก วันนี้ครึ้มๆ ค่ะ เฮ้ย หนูใส่กระโปรงสีชมพูเหรอลูก กระโปรงสีชมพูค่ะ เอ้า อิหยังคือสิมาเปิดเสื้อให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> ว้าย บ่เอาเด้อลูก สวัสดีค่ะนะ เออ น้องเพนเน่คนสวยค่ะ เพิ่งนอนตื่นค่ะ อารมณ์ดีเลยค่ะ เพิ่งนอนตื่น หนูเป็นขี้ตาข้างเดียวเนี่ย ลำไยอันเอาน้ำอุ่น แฮ่งเอาน้ำอุ่นใส่ ชุบใส่สำลีไหมคะ เช็ดให้เพิ่น เพิ่นก็ยังบ่เซาไหมคะ นี่เป็นขี้ตาข้างนี้ ตาเพิ่นแดงๆ จักหน่อยหนึ่ง เด็กน้อยเนาะ ตอนนี้น้องเพนเน่อายุได้กี่เดือนแล้วนะ 3 เดือนกับอีก 22 วันค่ะ เอาอย่าไปสีนะ เพิ่นสีตาไหมคะทุกคน เพิ่นสิคันด้วยนะคะ ลำไยก็ซุบ เอาสำลีซุบน้ำอุ่น อ่ะ เปรเน่ เปรเน่ หนูกินนมอิ่มแล้ว โอ้ เออ ชวนคุย อ่ะ ชวนท่านผู้ชมคุยหน่อย คุยเร็ว เปรเน่ แม่นหยังบัดนี้ แม่นหยังบัดนี้ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เที่ยงครึ่งแล้ว เออ เที่ยงครึ่งแล้ว คุณแม่ยังไม่ได้กินข้าว คุณพ่อซื้อส้มตำกับไก่ทอดมาให้ คุณ โอ้ พอแล้วเนาะ ทางนั้นเนาะ โอ้ โอเคเด้อค่ะทุกคน มื้อนี้เพิ่นทรงสิยาก มื้อนี้ มื้อนี้ทรงสิยาก มื้อนี้ แม่นหยังอะ ทรงสิยากเนาะค่ะ เออ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย งอแงนะวันนี้นะ งอแงนะ